Slow me down, cause I feel alive now.
โอเค ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทั่วโลกด้วยนะคะ ก็คุณผู้ชมก็น่าจะคุ้นเคยกับหนูเป็นอย่างดี ในคลิปนี้หนูก็ขอจะไม่แนะนำตัวแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้หนูก็จะพามาดูวิธีการปั้นเคลลี่ ใน Free Fire เป็นอ่าปั้นดินน้ำมันนะ ก็จะพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาดูพร้อมกับ หนูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย
วันนี้ผมจะสอนปั้นเคลลี่ในรูปแบบตัวเล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับผมนะสำหรับน้องสาวเคลลี่ของเรา วันนี้ครับ สีที่เราต้องใช้ก็มี สีเหลือง สีครีม สีขาวและสีดำครับ ซึ่งการปั้นนะครับ ผมเนี่ยจะเอาสีขาวนะครับทำเป็นตรงชุดของเธอก่อนเลยนะครับ เป็นชุดด้านในเนาะทำแบบนี้ครับอ่านี่เลยทำตามผมเลยนะ เป็นชุดเล็กๆครับผมนะ ที่ไว้ใส่ข้างในของเคลลี่ หยิกสีขาวมาเพียงนิด เอาแค่นิดจริงๆนะ เอาแบบนิดๆเลยนะครับ นิดเดียว น้อยๆนะครับ แล้วก็ปั้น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  เอาให้มันสวยนะครับทำเป็นแบบเป็นแบนๆอย่างเงี้ย เป็นพูดง่ายครับทำมันคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กๆเนาะจะได้ทำแปะตัวแปะตัวแปะตัวแปะเนื้ออะไรได้เนาะอ่านี่ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปั้นส่วนต่อไปก็คิดเอาเองนะครับ นี่ฮะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะ สำหรับส่วนนี้ก็จะต้องปั้น ตัวต่อตัวต่อไปส่วนต่อไปอีกนะครับ นั่นก็คือส่วนตรงเอว ส่วนตรงเอวนะครับ ผมจะใช้เป็นสีครีม อย่างนี้เลยนะฮะ อย่าเพิ่งคิดกันนะครับ อ่าอย่าอย่าเพิ่งคิดเลยกันนะ อ่าปั้นไปก่อนนะครับ นี่มันจะได้ออกมาอย่างนี้ อย่างนี้กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ทำอย่างนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นชัดปะ นี่ฮะ เป็นอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มส่วนกางเกงเข้าไปครับ โดยใช้สีเหลือง โอ้โหสีเหลือง ร้าสีเหลืองครับผมทำเป็นกางเกงของแครี่นะครับผมนะอ่าไปทำกันเลย เราก็จะยืด ยืดออกมานะครับ ยืดออกมาเป็นสีเหลืองแท่งตรงๆแล้วก็งอมันลงนะครับเพื่อที่เราจะทำเป็นกางเกงจากนั้นก็แต่งกางเกงนะครับก็ได้เป็นกางเกง กดลงกับพื้นเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันมีความแบน สวมกางเกงฟึบ มาแล้วครับแคลรี่ จากเกม Garena Free Fire เริ่มมีกางเกงแล้วครับสำหรับเคลลี่นะครับมี skill ที่วิ่งไวนะครับเพิ่มการวิ่งไวอยู่ที่ สูงสุดน่าจะประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสำหรับเคลลี่นะครับก็เป็นตัวละครผู้หญิงอีกตัวนึงนะครับที่น่ารักสุดๆเลยสำหรับประวัติของเธอนะครับเธอมีอายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับผมนะ skill ของเธอก็อย่างที่บอกครับผมนะสามารถวิ่งเร็ว นะครับผม แล้วก็พอเราปั้นได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะมาทำเสื้อโค้ทคลุมข้างนอกหรือว่าเราจะทำคอก่อนก็ได้นะครับแต่สำหรับผมผมจะติดคอเข้าไปก่อนนะ กลมๆ บี้ บี้บี้บี้แบบนี้เลยนะฮะ จนมันกลายจนมันกลายเป็นคอ คอเลยนะครับบี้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 บู จนมันกลายเป็นคอแบบนี้เลยนะครับ แหลมๆขึ้นมา กดออกไปเล็กน้อยนะครับอ่านี่เลยนะครับ มันจะดูเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเฮ้ยตรงนี้มันก็ดูเหมือนจริงนะ โอเคครับสำหรับแครี่ ส่วนต่อมาครับผมนะที่เราจะปั้นกันเลยก็คือ ส่วนเสื้อโค้ทข้างนอก เราจะ ยังไม่ปั้นนะครับเราจะมาปั้นหัวก่อนนะครับเอาอันนี้ออกไปสิ สีครีมมา โอ้มาแล้ว สีครีมมาแล้วครับ สีครีมมาแบบนี้รออะไรล่ะปั้นเลยสิ ครับเราก็จะทำสีเหลืองนะครับเอ้ยเราจะทำสีครีม <laughs> ผมผิดขอไปครับทำสีครีมนะครับปั้นเป็นกลมๆนะครับแล้วก็ลอง ปั้นเป็นกลมๆนะครับ นวดดินจนมันเป็นกลมๆ แล้วเราก็ลองนะครับเทียบกับไซส์ของหัวดูนะครับอ่านี่หัวมันก็ประมาณนี้เนาะ หัวประมาณนี้เลย ลดขนาดลงมาหน่อยนะครับอ่าลดขนาดหัวลงมาหน่อยหัวเธอจะใหญ่เกินไป นี่เนาะเราก็เอาหัวประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ปั้นไปวงกลม เลยนะครับนี่กลมๆ จากนั้นนะครับผมเราก็จะทำตรงส่วนของผม ผมเนี่ย เราจะใช้เป็นสีดำนะครับปั้นบีบีแบนๆลงมางี้ เป็นกลมๆนะครับเขาเรียกว่าทำแบนๆแล้วก็ทำให้มันดูโค้งๆเป็นแบบนี้ เออเป็นเหมือน ถ้ำนะครับ มือมือมือเต็มหน้าจอเลยจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเอาสีเอาถ้ำเนี่ยไปสวมให้กับ เจ้านี่เลยนะครับ อ่า แบ่งสีดำออกไปก่อนเนาะ ทำถ้ำครับผม ให้เข้าครอบกับหัวเคลลี่ได้พอดี นะทำให้มันครอบกับหัวเธอไปเลยนะครับ อ่าไปเลย แล้วก็แต่งเนี่ยทำให้ผมมันดูยืดๆออกมาหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อว่าเคลลี่เราเนี่ยจะได้ไม่ไม่ ผมสั้นจนเกินไปนะครับอ่าทำยืดๆผมเธอออกมาหน่อยนะครับ โอเค ได้พอประมาณแล้วนะครับสำหรับผม ตอนนี้เนี่ยมันยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ ผมยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์
วันนี้นะครับผมก็จะพามาสุ่มเพชรเว็บขั้นเทพนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเล่นเกมนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
ไม่ได้รับรางวัลนะครับ มาแล้วครับพันแปดร้อยเพชรครับผม
จากนั้นนะครับให้เราทำการแลกของรางวัลนะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ยืนยันการแลกนะครับ จากนั้นให้กดไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องจดหมายนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย diamond นี้นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็นำเลขบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถเติมได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะฉะนั้นหน้าม้าเธอหายไปสองข้างครับเธอมีหน้ามาสองข้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าม้าทั้งหมดสองข้างนะครับ โดยที่เราจะใช้สีที่เราแบ่งออกไปเมื่อกี้นะครับ ในการทำหน้าม้าโอเค ใส่หน้าม้าไปข้างแรกครับผม อย่างนี้ฮะ วิธีทำหน้าม้านะครับ ก็แค่ ง่ายๆเลยครับ กลมๆแบบนี้ เป็นทรงรี บี้ให้แบน แปะ สำหรับถ้าเป็นผู้หญิงที่ดูเนี่ย ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ รับรอง perfect นี่ ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสำหรับเคลลี่ คือถ้าเรื่องลูกกระตาเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยว่ามั่นใจนะว่าผมจะทำรอดหรือเปล่า แต่ผมจะลองทำดูนะครับสำหรับลูกกระตาสีที่ต้องใช้เลยก็มี เอาละนะครับ เราจะมาทำตากันต่อเลยนะครับสำหรับตานะครับ ก็เราต้องใช้เป็น สีขาวสองงานเลยนะครับ อ่า แปะตาไปอย่างนี้ ให้มันดูน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมนะ ก็ทำเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเล็กๆ แต่ว่าถ้าที่ผมจะบอกนะครับก็คือ ทำให้ตาเนี่ยมันบางๆก่อนก็ได้นะครับ มันจะได้ดูแบบ ดูดีอ่ะ ไม่ดูตาปูดเกินไปนะครับ ก็ทำตาให้มันดูบางๆ เกลี่ยตาให้สวยงาม ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราก็จะได้เป็นแบบนี้มาเลยนะครับผมนะ ก็สวยถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเคลลี่ เรามาลองเทียบกับตัวดูดีกว่า นี่นะครับ ถ้าเราลองเทียบกับตัวเนี่ย ก็จะไซส์ประมาณนี้เลยเนาะ แต่ว่าที่สำคัญของเคลลี่เลยนะครับ ก็คือ ตรงส่วนคอเนี่ยเขาได้มีเป็นเหมือนที่ห้อยคอห้อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำที่ห้อยคอให้เขา อ่าฮะผม ทำเป็นดำๆสีดำสีดำนะครับแล้วก็หมุนรอบคอเธอไปเลย ได้แล้วครับที่ห้อยคอแล้วนะครับแล้วก็เอานี่เนี่ยมาปิดไว้ นี่แคลรี่ ถือได้ว่าใช้ได้นะครับอ่าต่อไปเราก็จะมาทำตัวกัน สำหรับตัวเนี่ยให้เราทำเป็นวงกลมแล้วก็บี้ออกนะครับจากนั้นเราก็จะเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเราก็บี้ครับทำให้มันแบนๆและเราก็หยิก ออกมาสองข้าง แล้วก็ทำให้มันกลมๆนะครับสำหรับสองข้างที่เราหยิกออกมาทำเป็นกลมๆนะครับและเราก็ เขาเรียกว่าอย่างนี้ครับบี้ลงไปและเราก็ จะได้เป็นเสื้อโค้ทมานะครับนี่ทำตรงนี้จะเป็นกลมๆตรงข้างๆกลมข้างตรงกลางแบนบี้ตรงกลางด้วยนะครับ และเราก็จะได้เสื้อโค้ทแบบนี้มาครับ และเราก็จะได้เสื้อโค้ทแบบนี้มานะครับเป็นเสื้อโค้ทของเคลลี่ เราจะมาแต่งเสื้อโค้ทกันนะครับก็คือเราจะเอาสีขาวนะครับผมนะ ใส่ไปด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะทำเป็นเนอะจริงๆเนี่ยเคลลี่เธอเนี่ยจะใส่ชุดเป็นลายลาย Free Fire ด้านข้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบลาย Free Fire ด้านข้างนะครับนี่อย่างนี้แต่เราเราคงไม่ทำเป็นชื่อ เกมมาลงไปหรอกนะครับ ก็ทำไม่ได้เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะที่ทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีความสามารถครับก็ทำแล้วก็ นะทำทำนะครับเพราะว่าผมก็ทำไม่ได้จริงๆนะครับ อ่านี่เลยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะอ่า จนตอนนี้นะครับ ผมก็ ทำตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมนะครับผม ก็จะ ลองไปติดที่ตัวดูนะครับ อ่าปรากฏว่าผมติดที่ตัว มันสามารถเข้ากับตัวได้พอดีแสดงว่า มันทำถูกแล้วครับจากนั้นนะครับผมว่าตรงนี้มันเกินออกมานะครับเราก็จะต้องตัดตรงนี้ออกหน่อยนี่นี่นี่ฉีกตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่ตัดจริงๆเนี่ยถ้าน้องๆเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆเนี่ยมีเป็นไม้คัตเตอร์หรือมีอะไรก็เอามากรีดออกได้นะครับเพื่อความสวยงามของผลงานแต่ว่านี่ผม ไม่มีไงครับนะไม่รู้จะไปเอามาจากไหนก็เอามือเนี่ยแหละครับลงมือเลย ก็จะได้เป็นเคลลี่ในรูปแบบนี้นะครับก็ตกแต่งให้สวยงามกันไปเลยนะครับ ต่อมาเราจะมาทำมือของเคลลี่นะครับปั้นเป็นวงกลมติดเข้าไป วงกลมติดเข้าไปจะได้เป็นมือกลมๆมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ น้องเคลลี่ของเรานะครับแต่สำหรับผมต้องเรียกพี่เคลลี่ นี่เลย สวยงามครับสวยงาม สำหรับเคลลี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเธอใส่รองเท้าสีอะไรนะแต่ว่าผมจะให้เธอใส่รองเท้าสีฟ้า ปั้นเป็นวงกลมครับ จากนั้นนะครับบี้บี้แบนๆแล้วก็ แปะลงไปนะครับก็จะได้เป็นรองเท้ามาแบบนี้เลย ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าเคลลี่จะใส่รองเท้าสีอะไรนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดเกมวันนี้ผมเลยนึกไม่ออกครับเพราะว่าอันนี้ก็ปั้นสดเหมือนกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาสีขาวนะครับ มาแปะข้างๆเนาะ เพื่อที่จะเป็นตรา Free Fire เหมือนกับข้างบนนี้เลยนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ นี่แปะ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 แบบนี้นะครับ แล้วก็บี้มันหน่อยเล็กน้อยสวยงามนะครับ อ่า แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ สวยงามสวยงาม ตอนนี้เราก็จะได้เป็นเคลลี่เต็มตัวแล้วนะครับผม สำหรับโมเดลตัวเคลลี่ตัวนี้นะครับ ก็ปั้นน่ารักน่ารักเอาไว้ ดูหรือว่าตั้งโชว์ก็ได้นะครับ ไอ้มันมีเส้นผมติดไว้ แล้วเราก็ลองเอาหัวนะครับ ของพี่เคลลี่เนี่ยมาใส่ดูนะครับ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่เคลลี่ น่ารักนะครับสำหรับพี่เคลลี่ก็แต่งตัวแต่งตัวแต่งอะไรหน่อยนะครับ ให้มันดูผอมๆหน่อย ให้พี่เขาดูผอมๆหน่อย อันนี้ อันนี้ อันหนึ่ง อันสอง เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานตอนนี้ก็เดี๋ยวผมแต่งแป๊บนึงนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเคลลี่ ใครชอบบ้างครับ สวยงามเนาะ ก็ลองปั้นตามกันดูได้นะครับสำหรับตัวเคลลี่ตัวนี้ นี่สวยสวยสวย นี่ให้เคลลี่ทำท่าออกกำลังกายนะครับทำท่ายืดยืดแขนนะครับ โอเค ถือได้ว่าสวยเลยนะครับ
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีปั้นเคลลี่นะคะ ก็สำหรับคุณผู้ชม ท่านใดนะที่ต้องการจะติดตามผลงานของคนที่สอนปั้นก็ เครดิตอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ หนูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ ระวังจะเจอ A E I O U.